สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าน้าอาและเพื่อนเพื่อน FC ที่รักทั่วทุกภาค ช่วงนี้อากาศหนาวเย็นมาก รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ วันนี้เราสองคนมานำเสนอเมนูแกงป่าคอหมูย่างกันค่ะ เมนูนี้ใส่ผักหลายชนิด ผักแต่ละชนิดมีสารอาหารมากมาย มีประโยชน์ต่อร่างกาย และยังมีคุณสมบัติเป็นยาด้วยนะคะ ส่วนประกอบมีดังนี้ค่ะ สันคอหมู นำหมูไปล้างน้ำให้สะอาด เมื่อสะอาดแล้วให้นำไปย่างไฟ แต่เราจะย่างให้สุกแค่ 70% เมื่อหมูสุกได้พอประมาณแล้ว นำไปหั่นไว้ค่ะ ส่วนผักก็มีมะเขือเปราะ มะเขือพวง ถั่วพู ข้าวโพดอ่อน เม็ดพริกไทยอ่อน พริกสดเม็ดเหลือง พริกสดเม็ดแดง พริกขี้หนูกะเหรี่ยงจะไว้ตำรวมกับพริกแกงค่ะ ใบกะเพรา ใบยี่หร่า ถั่วฝักยาว ชะอม และตำลึงค่ะ นำผักทุกอย่างไปล้างน้ำให้สะอาดก่อนที่จะนำมาเด็ดและหั่นนะคะ นำข้าวโพดอ่อนไปหั่นเป็นท่อนสั้นๆประมาณนี้ค่ะ ถั่วฝักยาว ก็หั่นประมาณนี้นะคะ หรือท่านใดจะหั่นสั้นหั่นยาวตามชอบเลยค่ะ ถั่วพู ชะอม ใบตำลึง กระเพรา และใบยี่หร่าค่ะ ส่วนพริกแกงที่จะใช้คือพริกแกงเผ็ด แต่จะนำขมิ้นสดและพริกขี้หนูกะเหรี่ยงลงไปตำเพื่อให้หอมขึ้นค่ะ คอหมูย่างก็หั่นเป็นชิ้นๆ เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ มะเขือเปราะหั่นแช่น้ำเกลือไว้เพื่อไม่ให้มะเขือดำค่ะ กระชายซอย พริกสดเม็ดเขียว เหลืองแดง หั่นเฉียง เตรียมไว้ พริกไทยอ่อน หั่นเป็นท่อนสั้นๆ และใบมะกรูดฉีกค่ะ เมื่อเตรียมทุกอย่างพร้อมแล้ว เราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ นำกระทะตั้งไฟ เปิดไฟกลางๆ ใส่น้ำมันพอประมาณ รอให้น้ำมันร้อน และถึงนำพริกแกงใส่ลงไปค่ะ เมื่อใส่พริกแกงลงไปแล้ว ให้ผัดพริกแกงไปเรื่อยๆ ผัดไปสักพักหนึ่ง จนกว่าพริกแกงจะมีกลิ่นหอมนะคะ เมื่อพริกแกงหอมแล้ว ให้นำสันคอหมูย่างที่หั่นไว้ใส่ลงไปได้เลยค่ะ แล้วคนไปคนมาสักพักหนึ่ง เพื่อให้พริกแกงกับหมูเข้ากันดีค่ะ เมื่อผัดพริกแกงกับหมูเข้ากันดีแล้ว ให้ใส่น้ำลงไปพอประมาณ แล้วตั้งให้เดือดสักพักหนึ่งค่ะ ตอนนี้น้ำแกงก็เดือดพล่านแล้วนะคะ เราจะมาเริ่มปรุงรสชาติกันเลยค่ะ ใส่คนอร์หมูลงไป2ช้อน และใส่น้ำปลาตามลงไป3ช้อนก่อนค่ะ ใส่น้ำตาลมะพร้าวตามลงไปประมาณ1ช้อน หลังจากที่ใส่เครื่องปรุงลงไปแล้ว ให้คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน หลังจากที่คนส่วนผสมเข้ากันดีแล้ว ให้ลองชิมรสชาติดู รสชาติจะออกเค็มนำและมีหวานตามนิดๆนะคะ ชิมดูแล้วรสชาติยังไม่ได้ เราจะเติมเค็มอีกนิดนึงนะคะ และเติมหวานอีกหน่อยหนึ่งค่ะ ตอนนี้รสชาติก็ได้แล้ว เราจะใส่มะเขือพวงกับกระชายลงไปก่อนค่ะ คนไปมาให้ทั่วๆ แล้วทิ้งไว้สักพักหนึ่ง รอให้เดือดนะคะ เมื่อมะเขือพวงเริ่มสุกแล้ว ให้นำมะเขือเปราะใส่ตามลงไปได้เลยนะคะ เมื่อใส่มะเขือเปราะลงไปแล้ว คนไปคนมาให้ทั่วๆ แล้วทิ้งไว้สักพักหนึ่ง ตอนนี้มะเขือเปราะก็เริ่มสุกแล้ว ให้นำถั่วฝักยาว ถั่วพู และข้าวโพดอ่อนใส่ตามลงไปได้เลยค่ะ แล้วคนไปคนมาให้ทั่วๆ ทิ้งไว้สักพัก รอให้ผักสุกก่อนค่ะ ตอนนี้ผักก็สุกแล้ว ให้นำพริกสามสีและเม็ดพริกไทยอ่อนใส่ลงไปค่ะ แล้วใส่ชะอมตามลงไป คนไปมาสักนิดหนึ่ง แล้วนำใบตำลึง ใบกะเพราและใบยี่หร่าใส่ลงไปได้เลยค่ะ หลังจากใส่ผักลงไปแล้ว คนไปมาให้ทั่วๆ แล้วปิดแก๊สได้เลยนะคะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แกงป่าคอหมูย่างค่ะ อย่าลืมนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราสองคนด้วยนะคะ สำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามารับชม ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ